สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำกันมื้อนี้ได้ป่นปลาป่นปลาค่อเด้อ ลวกดอกกระเจียว ลวกผักกันจองแล้วก็นึ่งเห็ด มาแซ่บๆนำกันจ้า กินข้าวกับคุณสาเด้อมื้อนี้ อ่ะมึง หอม หัวหอม
หอมใส่
แซ่บเหมือนกันจ้า อบเอาจะเสานะจ๊ะ ลวกดอกกันจอง พอดีขมอำลำ
ตัวนั้น ตัวแต่มันคือพวกนี้มันคือลูกหลอกพวกนี้ นี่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 หลอก
ป่นกินใส่ผักหลายๆจังแซ่บจ้ะ
บางขุนเทียน บางขุนเทียน บางขุนเทียนพระรามสองบางขุนเทียน
เจียวแดงก็กระเจียวขาวเนาะ มันแล้วแต่ปลาได้กระเจียวน้ำปลากับบ่คิว แต่ว่าปลานี่คิว
โอ้ยมันหลอกความงาม
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบด้วยจ้าขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า